สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด สามสิบสอง ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก สอง ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ข้อที่ สี่ จงอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ สี่ ก ปลาหมอเป็นปลาน้ำจืดพื้นบ้านของไทยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียกปลาหมอหรือปลาหมอไทย ขอ ปลาหมอเป็นปลาที่นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลายทั่วทุกภาคของประเทศไทย เนื่องจากมีรสชาติดี เนื้อแน่น นุ่ม หวาน แต่มีราคาค่อนข้างแพง คอควาย ปลาหมอเป็นปลาที่พบได้ในทุกแหล่งน้ำกระจายอยู่ทั่วไปในทวีปเอเชียสำหรับในประเทศไทยพบทุกภาค งองู คนไทยเชื่อว่าหากปล่อยปลาหมอจะทำให้ไม่เป็นโรคหรือหายจากโรคได้ด้วยชื่อที่มีความหมายถึงหมอหรือแพทย์ผู้รักษาโรค สี่ ข้อใดเป็นข้อเท็จจริงทั้งสองข้อความ หนึ่ง ก และข้อความขอ สอง ข้อความขอและข้อความงอ สาม ข้อความกและข้อความค สี่ ข้อความคและข้อความงอ ซึ่งข้อนี้ตอบข้อ สาม ค่ะ เรามาดูหลักการแบ่งแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะคะ ข้อเท็จจริงคือ ข้อความที่มีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีหลักฐานเชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผล ข้อคิดเห็น คือข้อความที่แสดงความรู้สึก แสดงการคาดคะเน การเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย เป็นข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็น ซึ่งเมื่อเรานำหลักของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นไปประกอบกับข้อความเราจะพบได้ว่าข้อขอไข่เป็นความคิดเห็นของคนส่วนหนึ่งไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ และข้ององูเป็นความเชื่อค่ะ